สวัสดีครับ ผมนายปฏิมากร สุระประจิตร์ นักศึกษาจากศูนย์ปัญญาภิวัฒน์ขอนแก่น รหัสนักศึกษา 6840080706 วันนี้จะมาพูดโน้มน้าว สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน วันนี้เรามาเสนอเค้กชิฟฟ่อน เค้กที่ความนุ่มหอมและความอร่อยที่ละลายในปาก ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสความสุขจากเค้กชิฟฟ่อนของเรากันครับ หลายคนอาจคิดว่าเค้กก็คือเค้ก แต่ขอบอกเลยนะครับว่าชิฟฟ่อนไม่เหมือนใครแน่นอน เค้กชิฟฟ่อนของเราเป็นเค้กที่เนื้อนุ่ม เบา ฟู และมีกลิ่นหอมอ่อนๆของไข่และนม ต่างจากทั่วไปที่มีเนื้อหวานจัด และเค้กชิฟฟ่อนของเรามีรสชาติหวานพอดี ทานแล้วไม่เลี่ยน ไม่หนักท้อง และเหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ จุดเด่นของเค้กชิฟฟ่อนคืออบใหม่ทุกวัน ทุกเช้าเราจะเริ่มตั้งแต่แยกไข่ทีละฟอง คัดวัตถุดิบทีละอย่าง ใช้แป้งเนื้อละเอียดระดับพรีเมียม ไข่ไก่สดใหม่จากฟาร์ม นมสดแท้ และน้ำมันพืชบริสุทธิ์ ไม่มีเนยเทียม ไม่มีสารกันบูด ทุกขั้นตอนเราทำด้วยมือและด้วยใจ เพื่อให้ใครที่กินเค้กทั้งที่นุ่ม หอม และละมุนที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับว่า เค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่ม ฟู ฟองอากาศละเอียด หอมกลิ่นวานิลาจางๆ พอตักเข้าปากคำแรกกัดลงไปจะรู้สึกถึงความเบาเหมือนปุยนุ่มที่ละลายในลิ้น กลิ่นไข่และนมอ่อนๆลอยขึ้นมาพร้อมความหวานความอ่อน กินคู่กับกาแฟหรือชาหอมสักถ้วย บอกเลยนะครับว่าฟินเกินต้าน ทุกชิ้นเราอบด้วยใจใส่ใจ ไม่ใช่แค่ขายขนม แต่เราขายความสุข ลูกค้าหลายคนบอกว่าพอได้กินเค้กของเรา เหมือนได้พักใจ ได้หยุดเวลาสักนิด บางคนซื้อไปฝากคุณแม่ บางคนซื้อไปเซอร์ไพรส์แฟน บางคนซื้อไปให้ลูกๆทานหลังเลิกเรียน ทุกครั้งที่เราเห็นรอยยิ้มลูกค้า มันคือแรงบันดาลใจให้เราทำเค้กให้อร่อยยิ่งขึ้นทุกวัน และวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะในงานนี้เท่านั้น ซื้อเค้กชิฟฟ่อน 3 ชิ้นแถมฟรี 1 ชิ้น หรือซื้อแบบกล่อง 6 ชิ้น เรามีแพคเกจจิ้งสวยๆให้ฟรี เหมาะมากสำหรับมอบให้เป็นของฝาก ลองชิมกันก่อนได้เลยนะครับ ฟรีไม่คิดเงิน เพราะเรามั่นใจ แค่คำแรกคุณก็รู้เลยว่านี่แหละชิฟฟ่อนที่แท้จริง เนื้อนุ่ม หอมละมุน และอร่อยจนอยากกลับมาซื้ออีกแน่นอน อย่ารอช้านะครับ เค้กเราทำใหม่สดทุกวัน จำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย แวะมาชิมที่ร้านได้ หรือสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ครับ เรามีบริการจัดส่งถึงบ้าน เค้กชิฟฟ่อนอบด้วยใจ นุ่มละมุนทุกคำ อร่อยทุกความรู้สึก ลองวันนี้คุณจะรู้ว่าความสุขบางครั้งอยู่ที่คำว่า นุ่มละลาย ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขที่ได้ชิม ขอบคุณครับ